โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆนะตอนนี้เราอยู่ที่ เทศบาลตำบลขนอมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมบรรยากาศที่สวยงามของอำเภอขนอมนั่นก็คือ จุดชมวิวเนินเทวดานะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นจุดชมวิวที่สูง แล้วก็ สามารถมองได้รอบถึงสามร้อยหกสิบองศาเลย เดี๋ยวเราจะขับมอเตอร์ไซค์ นะครับ Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ คันนี้นะครับ ขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบนกัน วันนี้ดูจากสภาพอากาศแล้วฟ้าน่าจะโปร่งนะครับ ฝนก็ไม่น่าจะตกด้วย เอาละครับ พร้อมกันแล้วครับ เราไปกันเลยครับ
แล้วครับทีนี้เราก็จะเริ่มขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับไปในเส้นทางที่ จี พี เอส ได้บอกเอาไว้นะ ซึ่งเส้นทางนี้ก็จะผ่านเส้นทางเอ่อเลียบชายทะเลนะครับ ซึ่งตรงด้านฝั่งซ้ายของถนนเส้นนี้เนี่ย นะหลังจากที่เราขับตรงไปเรื่อยๆก็จะมีทางเข้าหาดสาธารณะ มากมายเลยนะครับเราจะเร่งความเร็วกันนิดนึงนะเพราะว่าระยะทางยังอีกหลายสิบกิโลกว่าจะถึง จุดชมวิวเนินเทวดาครับ ถนนก็เรียบดีนะเป็นแบบสวนกันได้นะครับเป็นถนนที่เหมือนเรากำลังจะ เหมือนเรากำลังจะขับรถวิ่งขึ้นไปบนเขานะ ก็จะสังเกตทางด้านซ้ายมือก็จะมีป้ายนะครับทางลงหาดสาธารณะเยอะแยะเลย ทีนี้เราก็จะเริ่มขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆนะครับ อีกไม่นานก็คงจะถึงนะชุมชนแถวนี้นะครับก็ค่อนข้างมีความเงียบสงบเลยนะผมสังเกตดูจาก บ้านเรือนของชาวบ้านแล้วก็มีไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะมีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็รีสอร์ทกับโรงแรมอยู่ปะปลายนะในระหว่างทางที่กำลังขับรถไป เอาครับตอนนี้เราเริ่มที่จะใกล้ถึงแล้วฮะ จากโค้งนี้เราก็จะเบี่ยงไปทางซ้ายเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะขับตรงไปเรื่อยๆครับ นะระยะทางอีกไม่ไกลนะอีกไม่ไกลแล้ว ซึ่งถนนตรงนี้นี่ก็ เป็นถนนถนนที่เส้นทางคดเคี้ยวนะ นี่ฝนก็เพิ่งจะตกไปนะครับทำให้ถนนก็มีความเปียกจึงต้องขับด้วยความระมัดระวังนิดนึง เอาละครับใกล้จะถึงแล้วครับผม อ่ะลงเนินนี้ให้เราสังเกตทางด้านซ้ายมือจะมีป้ายบอกนะครับซึ่งทางขึ้นเนี่ย มันจะอยู่ทางด้านขวามือ โอเคเราเริ่มเห็นป้ายสีฟ้าแล้วเห็นไหมครับนี่ครับป้ายเนินเทวดาอีกสี่ร้อยเมตร เราจะเลี้ยวขวาที่จุดนี้ครับ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะเพราะว่าฝนมันก็เพิ่งตกไปทำให้มีน้ำไหลลงมานะครับจากทางด้านบน เอาละครับขับไปด้วยความระมัดระวังนิดหนึ่ง ตรงนี้มีลูกระนาดนะครับ ต้องระวังด้วย ผมขับเกยลูกระนาดเต็มๆเลยนะ หลังจากนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ขับขึ้นเขาครับ ค่อนข้างมีความลาดชันพอสมควร ดังนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วย รวมไปถึงรถที่อาจจะสวนลงมาได้นะครับ ดังนั้น ก็ขับไปด้วยความเร็วที่พอเหมาะ แล้วก็ ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ สำหรับใครที่ขับรถเกียร์ธรรมดามาตรงนี้ก็ต้องปรับเกียร์ให้มันเหมาะสมกับ ความชันของถนนด้วยนะ เรากำลังจะขับขึ้นไปเรื่อยๆ จะสังเกตว่าทางด้านบนนี่ยังไม่ใช่เป้าหมายของเรานะครับ ที่เราเห็นทางด้านหน้าเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นรีสอร์ทซะมากกว่านะ ไม่ใช่เป้าหมายที่เรากำลังจะไปนะครับ แต่สำหรับใครที่จะมาพักผ่อนก็สามารถแวะไปสอบถามข้อมูลได้นะ เอาละครับ อีกไม่นานเราก็จะถึงจุดหมายของเราแล้ว ถนนตรงนี้ชันจริงๆนะครับ บอกเลย ถ้าเกิดว่าขับนี่ต้องอาศัยความเร็วต้นพอสมควรเลยนะครับ เพราะไม่งั้นรถอาจจะดับกลางทางได้นะ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วครับ สังเกตทางด้านขวามือจะมีป้ายบอกนะครับ เขียนว่าเนินเทวดา และเราก็มาถึงทางเข้าเรียบร้อยแล้วครับ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงเนินเทวดาแล้วนะครับนะของอำเภอขนอมนะซึ่งเขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมาก ที่นี่มีเวลาเปิดปิดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบเข้าไปนะครับเพราะเดี๋ยวมันใกล้จะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยครับ
ทีนี้เราก็ต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ไปจอดในจุดที่ เขาได้กำหนดเอาไว้นะ ซึ่งก็จะแยกเป็นสัดเป็นส่วนไว้นะครับ แล้วก็มีมาตรการในการเข้าเยี่ยมชมด้วยนะ เรื่องของการสวมแมสนะ ห้ามทำลายธรรมชาติ รวมไปถึงจ่ายค่าเข้าด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรา จะไปพูดคุยกับพี่ที่เขาดูแลกันครับ ไปกันเลย
บาง
แล้วเออที่นี่เขาเปิดกี่โมงอะพี่
ๆปกติช่วงเช้าเราเปิดประมาณเจ็ดโมง
เจ็ดโมง
ประมาณนั้น
อ๋อ
ก็ปิดก็เดี๋ยวนี้ปิดก็คือเอาความมืดกันเป็นเกณฑ์กันนะครับเพราะว่าพอมืดแล้วเราไม่รู้
อ๋อ
<laughs> คนมาเที่ยวก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะ
เมื่อวานนะผมว่าจะมาแล้วทีนี้ผมไปเปิดดู เอ้ย หกโมงนี่หว่า ไม่น่าทันเลยก็เลย
อ่า อ่าอ่าอ่า
กลับก่อน
ครับก็โอเคครับ
เจ็ดโมง
ข้างบนมีจุดนะครับเดินขึ้นไปข้างบน
ตัวไหน
โซนข้างบนเดินนางฟ้าด้านบนก็เป็นเป็นเทอร์เรสอย่างนี้เหมือนกันนะ ด้านโน้นก็จะมีลักษณะแต่เราจะเห็นอีกหาดหนึ่งนะครับ
อ๋อ
หาดนั้นที่เราเห็นคือหาดในเพลา
ไหนเผา
ด้านนี้เราเรียกหาดหน้าด่านนะครับ
ครับ
เป็นหาดที่ยาวที่สุดของอำเภอขนอม
อ๋อ
โซนตั้งแต่ เอ่อท่าเรือมาจนมาถึงนี่ก็เลยหาดหน้าด่านทั้งหมด
ครับ
ที่น้องพักก็คือ หาดแขวงเพลา
อ่าอ่าใช่
อ่าหาดหาดแขวงเพลาไปโซนแหลมประทับฝั่งโน้นนะครับ
อ่าใช่ครับ
ขอบคุณมากโทษทีนะครับวันนี้ไม่ได้กินกาแฟ
ไม่เป็นไรกินแล้วฮะได้กิน
กินแล้วนะฮะโอเคครับโอเค
ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับผมเข้าใจคิด
ถามว่าเรา มีที่อยู่แล้วก็เลย โซนที่มันก็ไม่ถ้าน้ำมันก็ไม่เต็มไม่เต็มแบบ
อืม
ผมนี่ก็เลยเป็นมีเนสที่ทำระยะก็เขามาชอบกันแล้วก็ทำเป็นกาแฟ
นะครับ น่าเสียดายเพราะว่าเมื่อเช้าฝนตกนะ ก็เลยไม่ได้กินกาแฟเลย <laughs> ที่มีกาแฟมีคอฟฟี่ด้วยนะครับ
ครับสำหรับที่นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะมาเที่ยวกันเรื่อยๆนะครับทยอยกันมาเนาะ ก็ มีเสียงนะครับบรรยากาศจากธรรมชาตินะให้ฟังด้วยนะครับโดยเฉพาะในช่วงเย็นจะมีเสียงนกเสียงแมลงนะร้องกันมากมายเลยนะครับ รวมไปถึงบรรยากาศโดยรอบแล้วก็ จัดไว้ได้สวยงามมากนะมันเหมาะกับไปที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับมีมุมให้ถ่ายรูปมากมายเลย นะเพิ่งผมมาผมก็แหมเลือกไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดีเนาะ
น่าเสียดายที่ผมลืมเอาไม้มานะครับ ไม้ตัวไม้เซลฟี่นะ แต่ไม่เป็นไร ผมคิดว่าผมคงจะมาเป็นน่าจะคนสุดท้ายแล้วนะครับของวันนี้นะ เพราะว่าเขาใกล้จะปิดทำการแล้ว แต่ว่าบรรยากาศยังสวยงามมากนะครับ จริงๆผมตั้งใจจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะ ดูเดี๋ยวอยากให้ดูมุมนู้นมากเลย สวยงาม นี่เราไปขึ้นนี้ดีกว่า เห็นไหม ไปเลยครับ นะจากที่เห็นก็จะมี การ ติดป้ายนะครับ safety ความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม นะและนั่นก็คงเป็นเส้นทางที่ผมขับขึ้นมานะครับ ที่ พี่ที่เป็นท่านผู้ดูแลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหาดที่ยาวมากนะ เขาบอกมุมนี้สามารถมองเห็นวิวได้สามร้อยหกสิบองศาแต่ อาจจะเป็นเพราะต้นไม้มันเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้เห็นได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บภาพวิวสามร้อยหกสิบองศากันดีกว่า เอาละครับก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะครับที่ดวงอาทิตย์เนี่ยมันตกทางด้านนู้นนะครับทำให้ อาจจะผิดหวังนิดหน่อยนะครับผมคิดว่ามันน่าจะตกทางด้านที่เป็นชายหาดนะมันจะสวยมากๆเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่ามันตกทางนี้นะครับแปลว่า ที่ทางที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นเนี่ยก็คือจะขึ้นฝั่งทางด้านนู้นซึ่งเป็นฝั่ง ทางต้นมะพร้าวนะครับที่อยู่ทางด้านหลัง คงจะสวยงามมากเลย เงียบสงบแล้วก็สูงมากนะครับเหมือนอย่างที่พี่ท่านดูแลท่านบอกก็คือว่า พื้นที่ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าช่วงฝนตกใหม่ๆนะ พอตอนเช้าๆมาเนี่ยมันจะขึ้นเป็นหมอกขึ้นมาอารมณ์เหมือนเราไปเที่ยวภูกระดึงฮะมันจะสวยแบบนั้นเลยเป็นทะเลหมอกขาวโพลนเลย อยากมามากแต่ว่าเขาเปิดเจ็ดโมงดังนั้น เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เห็นตรงนี้นะครับ เราไปชมส่วนอื่นกันต่อครับ ตุ๊ก
Lại lại tao.
เอาครับแล้วภาพที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ทางด้านหลังนั่นก็คือ วิวของ เนินเทวดานะครับซึ่งที่นี่จะมีอยู่สองเนินนะเท่าที่ผมเห็นจะมีเนินเทวดากับเนินนางฟ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่เนินเทวดานะครับนี่จะเห็นนะ ทัศนียภาพที่อยู่ทางด้านนู้น เห็นเกาะด้วยนะครับแล้วก็ มีชายหาดที่ลาดยาวไป สวยนะว่าไหม ไปไปชมส่วนอื่นกันต่อครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่เนินนางฟ้ากันนะครับเพื่อนๆครับ ไป เอาละครับเพื่อนๆครับเราจะไปที่เนินนางฟ้ากันทางด้านนู้นนะ ตามผมไปเลย อืมนะครับที่แบบที่บีบแตรให้ก็จะเป็นรถของเออ ผมไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของหรือเป็นผู้ดูแลนะแต่ว่า พี่เขาใจดีมากๆเลยครับ <laughs> เอาละเราจะรีบ เพราะว่าเวลาเหลือน้อยแล้วนะ ผมขึ้นถูกทางเปล่าวะ ไปดูกันดีกว่าครับ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นเนินนางฟ้า เรามาดูวิวกันหน่อยนะ โอ้อ๋อที่บอกสามร้อยหกสิบองศาก็คงจะเป็น วิวที่อยู่มุมทางด้านนี้นะครับ ว้าว ก็ ใช้ได้เลยนะ จะบอกว่า ภูเขาเนี่ยนอกจากจะมีที่ภาคเหนือแล้วเนี่ย ที่ภาคใต้ก็ สวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับ โอเคเรากำลังจะ เดินทางไปเรื่อยๆตามเส้นทางเดินที่ ได้ถูกจัดเอาไว้นะ วิวสวย แต่ผมอาจจะมาช้ากันไปนิดนึงเพราะว่า มันใกล้จะหมดเวลาแล้ว โอเคเราจะถึงเนินนางฟ้าแล้วครับเพื่อนๆข้างหน้านี่เอง โอ้โห ครับเพื่อนๆและนี่ก็คือที่บริเวณเนินนางฟ้านะครับ ซึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งของ ของสถานที่ที่นี้นะครับ ก็คือในมุมทางด้านนู้นที่เห็นชายทะเลเนี่ยที่ลาดไปทางฝั่งที่มีความยาวมากๆอ่ะทางด้านนู้นก็จะเป็นเนินเทวดา และส่วนมุมนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ เรียกว่าเนินนางฟ้า ซึ่งจะมีชายหาดอีกหลายชายหาดเลยนะครับ ตามที่พี่ผู้ดูแลเขาได้บอกเอาไว้นะ ก็ เรียกได้ว่ามีบรรยากาศที่ สวยงามแล้วก็ร่มรื่นนะครับ แต่น่าเสียดายที่เรามาในช่วงเย็นนั้นแสงมันอาจจะน้อยไปนิดนึง แต่ว่า เรื่องของทัศนียภาพที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยคือมันกว้างมาก แล้วมัน มันทำให้เราเห็น เห็นไปทั่วเลยครับ เห็น หมายถึงเห็น เห็นทั่วเลยนะ ตรงนี้ โอ้ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการมาถ่ายรูปมาพักผ่อน แล้วก็สูดรับบรรยากาศรับโอโซนนะ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียว และนี่คือห้องน้ำที่ ไว้ให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็มีห้องอาบน้ำด้วยนะ โหนี่ขนาดบรรยากาศสำหรับที่อาบน้ำ นี่คือบรรยากาศของห้องน้ำนะครับ ก็สวยงาม นะทำไว้ดีมากเลยครับ เราก็ใช้บริการสักหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เอาละครับก็สำหรับวันนี้นะหลังจากที่เราได้เยี่ยมชมนะครับ เนินเทวดาและก็เนินนางฟ้านะครับ ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช นะก็รู้สึกว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจอีกเช่นเดียวกันที่เราเหมาะ สำหรับจะมาพักผ่อนหรือมาถ่ายรูป เยี่ยมชมทัศนียภาพนะครับ ความเป็นธรรมชาติรวมไปถึง วิว นะ ทั้งหมดนะครับของบริเวณอำเภอขนอมนะซึ่งมันมีบริเวณที่กว้างมากรวมไปถึงยังมีชายหาดที่สวยงาม ถ้าเรามองจากมุมสูงนะผมบอกเลยว่ามันสวยงามมากจริงๆนะครับสำหรับใครที่จะเดินทางมาเที่ยวนะครับ ก็อย่าลืมตรวจเช็คสภาพอากาศด้วยนะครับ เพราะบางทีฝนอาจจะตกก็ได้ดังนั้น จึงต้องมีการตรวจสอบก่อนที่จะมาเที่ยวเกิดที่จะมาเยี่ยมชมนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่มานะก็จะมีค่าเข้านะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ บาท แล้วก็ข้างในก็จะมี เอ่อเรื่องของกาแฟเรื่องของอาหารนะครับ ที่มีไว้บริการอยู่แล้ว รวมไปถึง ยังรับจัดงานเลี้ยงด้วยนะ เท่าที่ผมเห็น ที่นี่เปิดนะครับ เจ็ดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น ถ้าใครสนใจก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราน่ามาเช็คอินมาก เอาละครับสำหรับผมวันนี้หมอแมว Ecobiker ต้องขออนุญาตลาไปก่อน แล้วคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ สำหรับนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ คัด เอาละครับ <laughs> ได้เวลา ลงเขา ได้เวลาลงเขากันแล้วจ้า จ้า